สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-U-I Channel นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องมาเข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับสายพันธุ์เกษตรศาสตร์80นะครับอายุ9เดือนนะครับน่าจะ9เดือนแล้วนะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ผมจะขุด ออกก่อน ที่จะเตรียมดินปลูกอ้อยนะครับเพราะว่ามันแปลงนี้ ดินแปลงนี้ผมจะปลูกอ้อยต่อนะครับก็จะขุดประมาณก่อนตุลาอยู่นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับ ขุดช่วงใดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ขุดออกไปแปลงก่อนนะครับมันสำปะหลังเกษตรศาสตร์80นะครับหัวค่อนข้างดีนะครับความดกความหลายถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าไปเสียดายเรื่องแป้งนะครับเพราะว่าแป้งก็ได้แค่20 21 22นะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าฝนตกค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ท่อนพันธุ์นะครับแปลงก้อนนะครับได้ตัดแค่ประมาณ 30-40 ลังนะครับบ่พอกันนะครับบ่พอกันนะครับก็มีพี่น้อง FC หลายท่านเลยที่โทรเข้ามาสั่งจองไว้นะครับ ครับมื้อนี้นะครับก็ถือโอกาสมาเข้าแปลงนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งต้นพันธุ์นำนะครับแล้วก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งหัวมันสำปะหลังนำนะครับเกษตรศาสตร์80นะครับแปลงนี้ผมปลูกตอน ตุลานะครับปลายตุลานะครับปลายตุลาก็จะปลูกก้อนแปลงที่ขุดออกไปก้อนหนานี้อยู่นะครับแล้วก็ได้มาเลี้ยงแก่เพิ่นนะครับเพราะว่าท่อนพันธุ์เพิ่นค่อนข้างที่จะสั่นนะครับใบเพิ่นบ่ค่อยถิ่มนะครับ ถิ่มบ่หลายนะครับผมก็เลยมาเลี้ยงแก่เพิ่นโดยการตัดใบออกนะครับนี่ครับตัดก้านใบออกให้ ก้านใบเพิ่นโลนนะครับก็ซอยได้หลายพอสมควรนะครับนี่ ก็จะได้ท่อนพันธุ์ที่หลายขึ้นนะครับ นี่ครับอายุ 8-9 เดือนแล้วนะครับก็พร้อมที่จะปลูกนะครับพร้อมที่จะปลูกถือว่างามอยู่นะครับท่อนพันธุ์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับที่พามาเบิ่งหัวนะครับ อายุ8เดือนกว่า9เดือนนะครับ หัวจะเป็นจังไดนะครับเกษตรศาสตร์80นะครับดินแปลงนี้เป็น ดินเหลืองปนหินนะครับ นี่ครับ ปนหินแห่หินลูกรังนะครับเป็นดินออกเหลืองๆนะครับนี่ ดินค่อนข้างที่จะ อมน้ำอยู่นะครับแต่แปลงนี้ปีที่แล้วเน่านะครับปีที่แล้วเน่านะครับ แต่ปีนี้ ก็มีเน่าแน่นะครับแต่ว่าบ่ได้หลายซ้ำปีที่แล้วนะครับ มาเบิ่งหัวกันนะครับ ว่ามีพี่น้อง FC ที่โทรมาหลังๆนะครับ บ่ได้นะครับท่อนพันธุ์ เพราะว่าแปลงก่อนหน้านี้ผมบ่ได้เก็บท่อนพันธุ์หลายนะครับ หัวของ80ก็ถือว่าดกถือว่าใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นไปแผ่เกษตรศาสตร์72นะครับเพราะว่าเกษตรศาสตร์72ถือว่าหัวใหญ่เลยนะครับแปลงที่แล้วนะครับ ขุดออกไป ได้มันอยู่2เที่ยวนะครับขั้นใหญ่นะครับ แล้วก็ ขั้นน้อยเอาไปอีก ประมาณ2ตันนะครับ ได้มันอยู่16ตันนะครับ15-16ตันนะครับแปลงที่แล้ว มันเป็น ดิน ปนหินนะครับดินปนหินดินออก เหลืองๆนะครับดินออกเหลืองๆนะครับ อายุ8 เดือน9 เดือนนะครับ นี่ครับหัวความใหญ่ ของเพิ่น โคตรยากอยู่นะครับ เอาแรก ฝนก็ตกค่อนข้างดีนะครับตกค่อนข้างดีอยู่นะครับแถวบ้าน นะครับอันนี้ก็ หลังฝนตกนะครับ ขนาดหัวถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ เอานี่นะครับส่วนต้นพันธุ์ นี่ครับต้นพันธุ์ประมาณหัวแม่มือนะครับ นี่ก็มาแต่งไว้ นะครับ แต่งไว้ มือสองมือแล้วนะครับใบการเพิ่นก็เริ่มร่วงนะครับสีก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับ สีก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีนวลขึ้นนะครับจากเขียวๆนะครับก็จะเริ่มนวล นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกจักเงาแล้วกันนะครับ ข้างกันเลยนะครับ สีดินออก เป็นดินเหลืองๆนะครับปนหินนะครับ หัวอาจจะแพ้ดินทรายอยู่นะครับ เพราะดินทราย หัวนี่อาจจะใหญ่ไว้นะครับหัวมาดี เพราะดินเหลืองๆนี่ก็จะแน่นนะครับแน่นแล้วก็ ถ้าฝนตกหนักๆเลยก็จะอุ่มน้ำแล้วก็เน่านะครับ แต่ว่าดินแบบนี้จะเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะดีนะครับ เป็นเงาที่สองนะครับ ไม่ลองเดียวกัน เป็นมั่นที่ปลูกช่วง ปลายฝนนะครับหรือว่า อาจจะแล้งแล้วนะครับตุลานะครับ หัวก็อาจจะบ่ดกปานใดนะครับเพราะว่าดิน ถ้าเป็นดินแบบนี้ก็จะความชื้นอาจจะเบิดไวนะครับ ความชื้นตอนนั้นฝนถิ่มช่วงก็ หลังมาหลายเดือนนะครับต้นบ่ใหญ่นะครับ เพิ่งจะมาใหญ่ช่วงที่ถือฝน ปีนี้นะครับนี่ครับหัว มานี่นะครับอายุ8 เดือนกว่า9 เดือนนะครับ นี่เป็นเกษตรศาสตร์80นะครับ ส่วนต้นพันธุ์ นะครับ ใหญ่กว่าหัวแม่มือนะครับ ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ แปลงนี้กันทั้งเบิด3ไร่นะครับ3ไร่แต่ว่าต้นพันธุ์ก็ จะ ยาวนะครับความยาวก็จะยาวแต่ต้นรางนะครับส่วน กลางๆแปลงฝั่งนั้นก็ได้เนี่ยนะครับท่อน2ท่อนนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับหัวมันเกษตรศาสตร์80นะครับแล้วก็ต้นพันธุ์นะครับ ขุดก่อนตุลานะครับก่อนตุลาเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจพันธุ์มันนะครับเกษตรศาสตร์80นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามช่องผมไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าถ้าท่อนพันธุ์พร้อมเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปลงอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ